เค ห้าร้อยหกสิบ Severodvinsk เป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์แบบมัลติฟังก์ชันลำแรกของรัสเซียในโครงการ แปดร้อยแปดสิบห้า หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า ยาเซน ยาเซล ซึ่งเป็นโครงการที่ถูกวางแผนมาอย่างยาวนาน และมีจุดมุ่งหมายในการทดแทนเรือดำน้ำรุ่นเก่าอย่างอาคูล่าและออสการ์ ไอ ไอ ที่ประจำการมายาวนานตั้งแต่ยุคโซเวียต เรือลำนี้ได้รับการออกแบบและสร้างโดยอู่ต่อเรือเซลแมชในนครเซเวโรดอวินอสและได้ชื่อว่าเซเวโรดวินส์ตามชื่อเมืองที่เป็นศูนย์กลางการต่อเรือดำน้ำของรัสเซีย การวางกระดูกหมูของเรือลำนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่การก่อสร้างถูกชะลอเป็นเวลาหลายปีเนื่องจากปัญหาทางเศรษฐกิจในช่วงหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต อย่างไรก็ตามรัสเซียได้รื้อฟื้นโครงการนี้ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทำให้เรือลำนี้เสร็จสมบูรณ์และเข้าประจำการในปี สองพันสิบสาม เค ห้าร้อยหกสิบ เป็นเรือดำน้ำที่เปรียบเสมือนตัวแทนขององค์การกลับมาของกองเรือดำน้ำรัสเซียในเวทีโลก เธอมีระวางขับน้ำประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตันความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตร และสามารถดำน้ำได้ลึกกว่า ห้าร้อย เมตร ความเร็วสูงสุดขณะอยู่ใต้น้ำอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด นอต ซึ่งเทียบเท่ากับเรือดำน้ำโจมตีชั้นสูงของชาติตะวันตก เครื่องยนต์หลักของเซเวโรดวินส์คือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โอ เค หกห้าศูนย์ บี ที่ให้พลังงานอย่างต่อเนื่องโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ซึ่งทำให้เรือลำนี้สามารถอยู่ใต้น้ำได้นานหลายเดือนหากจำเป็น ความสามารถนี้เปิดโอกาสให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ห่างไกลจากฐานทัพ และยากต่อการตรวจจับ หนึ่งในความโดดเด่นของเรือลำนี้คือความสามารถในการพรางตัวจากโซน่าของศัตรูเซเวโรดวินส์ใช้วัสดุพิเศษในการห่อหุ้มลำเรือเพื่อลดเสียงสะท้อนและการตรวจจับจากเรดาร์และโซน่ารวมถึงการวางอุปกรณ์ต่างๆภายในเรือในลักษณะที่ลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้เรือลำนี้กลายเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่เงียบที่สุดในโลก ด้านอาวุธเซเวโรดวินส์มีความสามารถในการโจมตีได้ทั้งจากใต้น้ำและบนผิวน้ำ ท่อยิงขีปนาวุธแนวตั้งจำนวน แปด ท่อของเรือสามารถบรรจุขีปนาวุธ Kalibr และ Oniks ได้ ซึ่งสามารถใช้โจมตีเรือผิวน้ำและเป้าหมายบนบกได้อย่างแม่นยำและรุนแรง ขีปนาวุธ Kalibr มีพิสัยไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถปล่อยจากทะเลแล้วโจมตีเป้าหมายในแผ่นดินศัตรูได้โดยไม่ต้องล่องลอยเข้าใกล้ชายฝั่ง นอกจากนี้เซเวโรดวินส์ยังติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรจำนวน สิบ ท่อ ซึ่งสามารถบรรจุตอร์ปิโดหลากหลายประเภท ทั้งแบบนำวิถีด้วยสายและแบบอัตโนมัติ ตลอดจนสามารถใช้งานกับทุ่นระเบิดและอาวุธใต้น้ำชนิดอื่นได้อย่างยืดหยุ่น ภายในเรือเซเวโรดวินส์มีระบบควบคุมอาวุธแบบดิจิทัลที่สามารถประมวลผลข้อมูลและยิงตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว ลูกเรือของเรือมีประมาณ เก้าสิบ นาย ซึ่งน้อยกว่ารุ่นเก่าๆ เพราะมีการใช้ระบบอัตโนมัติในการควบคุมระบบต่างๆ อย่างกว้างขวางทำให้ลดภาระของลูกเรือและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ในด้านภารกิจเซเวโรดวินส์ได้รับมอบหมายให้เป็นเรือดำน้ำอเนกประสงค์ สามารถปฏิบัติการทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก และอาร์กติก มีข่าวว่ารัสเซียได้ใช้เรือลำนี้ในภารกิจลาดตระเวนในเขตใกล้ยุโรปและอเมริกาเหนือ รวมถึงการซ้อมรบทางทะเลร่วมกับเรือรบลำอื่นของกองทัพเรือ Severodvinsk ไม่เพียงแต่เป็นเรือดำน้ำรุ่นต้นแบบของชั้นยาเซิลเท่านั้น แต่ยังเป็นแม่แบบในการพัฒนาเรือดำน้ำรุ่นยาเซิลเอ็มซึ่งมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้นไปอีก เช่น เค ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คาซานที่พัฒนาเพิ่มเติมจากแบบของ Severodvinsk โดยมีการปรับปรุงทั้งระบบเสียง ระบบอาวุธ และเทคโนโลยีควบคุม สำหรับรัสเซีย Severodvinsk คือเครื่องมือสำคัญในการรักษาดุลอำนาจในสงครามใต้น้ำยุคใหม่ เพราะสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกล ตอบโต้ภัยคุกคามจากเรือรบของศัตรู และลาดตระเวนคุ้มกันน่านน้ำของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การพัฒนาเรือดำน้ำอย่าง Severodvinsk เป็นผลมาจากความมุ่งมั่นของรัสเซียในการฟื้นฟูขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีทางทหาร โดยเฉพาะด้านยุทธศาสตร์นิวเคลียร์และการรบใต้น้ำ ซึ่งเป็นเส้นเลือดสำคัญของกองทัพเรือในยุคปัจจุบัน เรือลำนี้ได้พิสูจน์แล้วว่ากองทัพเรือรัสเซียยังคงเป็นหนึ่งในกำลังทางทะเลที่โลกไม่อาจมองข้าม และหากพูดถึง เสือเงียบใต้ทะเล ที่พร้อมจะโจมตีศัตรูจากความมืดมิดของมหาสมุทร เค ห้าร้อยหกสิบ Severodvinsk คือชื่อที่ควรถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เรือดำน้ำของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง